กับสวัสดีค่ะ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ จะขอ อา มาพูดแนวทางเนาะค่ะแนวทาง ความฝันของอาจารย์เซียนขาเนาะค่ะ ว่า เพิ่นฝันต่องวดแล้วเนาะก็ได้ลงไปรอบนึงแล้วค่ะเสียงจริงของอาจารย์เนาะแต่ว่าวันนี้แอดก็ จะมาพูดว่ามาบอกว่ามาบอกอ่าสู่ฟังเนาะมาเว้าสู่ฟังว่าอาจารย์ฝันแล้ว อ่าต่องวดแล้วแล้วอาจารย์เสี่ยงความฝันแล้ว อาจารย์ฝันว่าจังใดแน่ เดี๋ยวแอดสิเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ อ่าหลังจากที่แอด ลงไปแล้วเนาะค่ะว่า เลขของอาจารย์ ที่ที่อ่าลงไปแล้ว แล้วก็ลอตเตอรี่เนาะค่ะแฟนอาจารย์ซื้อร้อยใบ ซื้อแล้วร้อยใบเป็นตัวใดเนาะค่ะเดี๋ยวแอดสิมาเว้าสู่ฟังเนาะ เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟัง เดี๋ยวว่าแต่ว่าก่อนอื่นเนาะค่ะขอแจ้งเนาะค่ะ ก่อนอื่นขอแจ้งวันทำพิธีเนาะค่ะวันทำพิธีที่จะเอา อ่าหลวงพ่อมาสวดทำพิธีขอแนวทางตัวเลข คือวันไหนเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดขออนุญาตแจ้งข่าวเนาะค่ะ แจ้งวันทำพิธีเนาะค่ะ วันทำพิธีขอตัวเลขเนาะค่ะ คือวันที่เก้าเนาะค่ะ เก้าเมษายน หกแปดค่ะ อาจารย์ให้แอดมาเว้าเนาะค่ะอาจารย์ให้แอดมาเว้าเองเลยเพราะอาจารย์บ่ว่างแล้วไปไสเนาะอาจารย์นี่คือบ่ค่อยว่างเนี่ย เตรียมงาน อาจารย์ก็สิเตรียมงานนำแน่เนาะค่ะแล้วก็ ญาติอาจารย์เพิ่นก็บ่สบายเนาะโดนรถชน อยู่โรงพยาบาลอยู่เดี๋ยวนี้ ก็สิได้ยุ่งแน่เนาะ สำหรับสายบุญเนาะค่ะ สายบุญของอาจารย์เซียนขา ก่อนอื่นแอดก็ขอกราบขอบพระคุณเนาะค่ะ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้อง อ่าสายบุญของอาจารย์เซียนขาทุกๆท่านทุกๆคนที่ร่วมบุญมาทุกครั้งทุกรอบนะคะ มาอ่าร่วมทำพิธีนะคะขอตัวเลขซึ่งก็จะมีค่าน้ำมกน้ำมันค่าอ่า ใส่พานคู่เนาะค่ะของ พระอาจารย์ แล้วก็ค่าผลไม้บายสี ต่างๆสำหรับคนที่จะร่วมด้วยงวดนี้กับบัญชีเก่าเนาะค่ะคุณดวงจันทร์เนาะค่ะ บัญชีเก่า จะร่วมมาได้เนาะค่ะ ตอนนี้ก็มีคนโอนมาให้อาจารย์อยู่เนาะ บางคนก็ ผมได้กับอาจารย์อยู่สั่นมีอ่า คนหนึ่งที่เพิ่นได้ล้านห้าสั่นเพิ่นได้ทุกงวดทุกรอบเนาะเพิ่นอยู่ตอนนี้อยู่ทางใต้อยู่ภูเก็ตเนาะค่ะ เพิ่นอยู่จังหวัดภูเก็ตแต่ว่าบ้านจริงเพิ่นอยู่ลำพูนสั่นเพิ่นว่าสิกลับบ้านสงกรานต์ ได้ทุกรอบ แล้วก็ แจ้งวันทำพิธีเก้าเมษายนสองห้าหกแปดเด้อค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้อง เอาบัดนี้แนวทางตัวเลขที่อาจารย์ให้มาต่องวดก็คือ ความฝันของอาจารย์ ก็คือสองหนึ่งเก้าเนาะค่ะ สองหนึ่งเก้าเนี่ยอาจารย์ฝัน หลังจากที่ อ่าหลังจากที่อาจารย์ ฝันแล้วอาจารย์ก็เลยเสี่ยงความฝันเนาะค่ะเสี่ยงความฝันเลขสองหนึ่งเก้านี่ ก็ปรากฏว่า อาจารย์ได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ ได้กินก๋วยเตี๋ยวสั่น กับ ผัวเมียคู่นั้นแต่ว่า อ่า รายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวสิให้อาจารย์เว้ามื้อหน้าเนาะค่ะ แต่ว่าที่เพิ่นเว้าให้แอดฟังมื้อนี้ก็คือว่าเพิ่นได้ไปกินก๋วยเตี๋ยว เสี่ยงความฝันแล้วสองหนึ่งเก้านะคะ เลขที่แฟนอาจารย์ซื้อมา ซื้อมาแล้วลอตเตอรี่ร้อยใบเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดสิเว้าสู่ฟังเนาะบ่แม่นไม่ได้ลีลาท่ามากเด้อค่ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะมันซื้อตัวใด เออมีบางคนเนาะค่ะอาจารย์เว้าสู่ฟังว่าหลังจากแอดลงเอ่อ ลงช่องไปแล้ว มีแฟนอาจารย์เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ร้อยใบ ก็มีคนโทรไปถามอาจารย์ว่า โตใดแล้วก็ฟันธงให้แน่อาจารย์ ฟันธงให้หน่อยเป็นเลขตัวไหนว่าซั่น อาจารย์ก็เลยว่า ฟันเดี๋ยวรอวันทำพิธีก่อนจะฟันให้เนาะค่ะ รอวันทำพิธีก่อนจะฟันธงให้ แต่ว่าเลขปูนี่ส่วนใหญ่เนาะค่ะเข้าฮอดสามตัวทุกรอบถ้าเราเอาเป็นเนาะค่ะถ้าเราจับเป็นเอาเป็นก็เข้าถึงสามตัวอยู่ดีค่ะอยู่ในนั่นล่ะอยู่ใน อ่าที่ อาจารย์ให้มาเนาะค่ะแล้วก็เลขความฝันนั่นแหละ ก็งวดนี้ก็จะถือเป็นงวดที่สิบเนาะค่ะ งวดที่สิบด้วยค่ะงวดนี้ งวดที่สิบนะขอทำงวดที่สิบแล้ว นี่ค่ะ ของงวดที่สิบ อาจารย์ก็อยากให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภนะคะมีมัน สุผู้สุคนนะคะ อาจารย์บ่กักดอกตัวเลขปล่อยหมดแต่ฝันต้องงวดอาจารย์ก็ปล่อยก่อนเลยปล่อยก่อนใครเลยเนาะค่ะ ความฝัน ก็อย่าลืมเด้อ เอฟ ซี ถ้ามีหนึ่งเนาะค่ะถ้าเลขติดหนึ่งเนาะค่ะ ก็อย่าลืมเอาเจ็ดนำเด้อมีบทเรียนแล้วเนาะ เดี๋ยวสิว่าแอดบ่บอกอีกเนาะ สาเหตุที่ที่อันนั้นก็คือลืมคือกันแอดก็ได้ แอดก็ลืม อ่าให้หนึ่งมานี่ออกเจ็ดสามงวดแล้ว เนาะ บัดนี้คันมีหนึ่งอีกก็อย่าลืมเด้อ เอฟ ซี อย่าลืมเป็นเจ็ดเนาะค่ะเอ้า เลขที่อาจารย์ ให้สองหนึ่งเก้าขออธิบายนิดนึงเนาะค่ะ สองหนึ่งเก้าต่องวดแฟนอาจารย์เส้นขาซื้อสองหนึ่งเก้าค่ะ ซื้อสองหนึ่งเก้าแล้วก็ซื้อสองเจ็ดเก้า นี่ค่ะ สองหนึ่งเก้า นี่ค่ะ แฟนอาจารย์ซื้อหนึ่งเก้า แล้วก็เจ็ดเก้า หรือสองเจ็ดเก้านะคะ เก้านี่ก็อาจจะเป็นหกได้นะคะ หรือเจ็ดหกหรือหนึ่งหกนะคะ อืม เก้าอย่าลืมกลับหัวกลับหางน้ำแน่ เพราะว่าปู่เพิ่นก็ให้ตรงๆบ่ได้เนาะ นี่ค่ะ แฟนอาจารย์เซียนขาเพิ่นซื้อเลขก็คือสองหนึ่งเก้าสองเจ็ดเก้า แล้วก็สองเจ็ดหก แล้วก็หนึ่งหกค่ะ สองหนึ่งเก้าสองหนึ่งหก สองเจ็ดเก้าสองเจ็ดหกซื้อเท่านี้ค่ะ ร้อยใบเนาะค่ะ อันนี้แอดแอบเอามาเว้าสู่ฟัง <laughs> แอดแอบถามแฟนจัน เอ่อถามอาจารย์นั่นล่ะอาจารย์ก็เลยเว้าสู่ฟังเนาะ <laughs> ก็ขออภัยเด้ออาจารย์แฟนจันเด้อขออนุญาตเปิดเผยตัวเลข <laughs> ที่ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วนะคะว่าเป็นตัวใดเนาะก็คือสองหนึ่งเก้า สองหนึ่งหก สองเจ็ดเก้า สองเจ็ดหกนะคะ ก็กันไว้นำแน่เนาะค่ะเพราะเราต้องกันอยู่แล้ว หกกับเก้านี่ล่ะ มีอยู่เท่านั้นหกกับเก้าแล้วก็หนึ่งกับเจ็ดเนาะค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวรอฟังอ่าเบิ่งว่าเลขมันทำพิธีนี่ตัวไหนเนาะค่ะ คันแม่น เลขพิธีตรงกันก็จัดเลยเนาะ เอฟ ซี เนาะ งวดนี้ย่าเพิ่นอยากสร้างเนาะค่ะอยากสร้างมากๆเลย ปู่เพิ่นก็อยากให้ย่าเพิ่นขึ้นมาอยู่นำกันคู่บุญคู่บารมีเพิ่นแหมค่ะ ผู้ใดอยากรู้ว่า แฟนจานซื้อตัวใดแน่ สองหนึ่งเก้า สองหนึ่งหก สองเจ็ดเก้า สองเจ็ดหกนะคะ แฟนจานซื้อซื้อกลับพร้อมเนาะค่ะ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ดแม่ หนึ่งหกหกหนึ่งสิแม่ ตามนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะ วันนี้อาจารย์ไปธุระทางไหนอ้อเพิ่นสิไปเยี่ยมคนป่วยซั่นมื้อนี้ บ่ว่างว่าซั่น ความเคลื่อนไหว แอดก็ได้ตามความเคลื่อนไหวของอาจารย์มาให้สำหรับผู้ที่รอแนวทางความฝันเนาะฝันได้กินก๋วยเตี๋ยวซั่นอาจารย์ว่า เลขตัวนี้ก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวเอา คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานเฮงปังดังรวยทุกๆคนเด้อผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้โจพารวยก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอนน้ำแน่เนาะค่ะเปิดค่าการมองเห็น ให้แอนน้ำแน่คอมเมนต์มาหลายๆเด้อค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปมาหลายๆเนี่ยค่ะเปิดค่าการมองเห็นให้กับทางช่องโจพารวยน้ำแน่เนาะค่ะสงสารช่องน้อยๆเนี่ยเด้อค่ะช่องเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะก็ให้ได้ไปน้ำเพิ่นแน่เนาะค่ะ ก็ เป็นแนวทาง ก็เป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเนาะค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลาง ในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยน้ำแน่นะคะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้งวดนี้ให้ถึกรางวัลที่หนึ่งเด้อ ให้เฮงให้ปัง ให้ถูกทุกทุกรางวัลที่มีในลอตเตอรี่ไทยเนาะค่ะ ไผบ่ทันได้มีโชคก็ขอให้มีโชคไผบ่ทันได้มีลาภก็ให้มีลาภ บ่ทันรวยก็ให้รวย ซื้อหวยบ่เคยถูกก็ให้ถูกเนาะค่ะ เฮงปังดังรวยทุกคนทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ